คลิปนี้พี่บอยพามารีวิวสำหรับอุปกรณ์สำคัญที่คนทำคอนเทนต์ต้องมี นั่นก็คือไมโครโฟนติดหัวกล้องนั่นเอง ใช้สำหรับสมาร์ทโฟนของเรา หัวไมค์หุ้มฟองน้ำมาให้อย่างดี แต่ก็มีขนกระรอกแถมมาด้วย และนี่คือขาจับไมค์ อุปกรณ์หลักร้อยที่เพิ่มคุณภาพเสียงให้กับการถ่ายคลิปของเรา สายสำหรับต่อ
ใส่แล้วคืนเลยไง
<laughs>